ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 นะครับ วันนี้เนี่ยหัวข้อที่เราจะเรียนคือประโยชน์ของอัลกอริทึม คือจริงๆก็มีตอบไปบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าคือหลายคนเนี่ยถามมาว่าอัลกอริทึมเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรเราเรียนไปทำไม วันนี้ครับเราจะมาดูว่าประโยชน์คืออะไร อย่างที่บอกครับเคยตอบไปบ้างแล้ว แต่วันนี้เราจะเรียนให้มันเป็นกิจลักษณะนะครับ ก็ประโยชน์ของอัลกอริทึมเนี่ยที่สำคัญเลยครับในระดับป .4 ที่มันจะเราเรียนกันนะครับ จริงๆอ่ะประโยชน์ของอัลกอริทึมมันมีมากมายครับ แต่ว่าในระดับป .4 เนี่ยที่เรานำไปใช้ได้ คือมันทำให้อธิบายหรือแก้ปัญหาสิ่งต่างๆ ได้ง่ายขึ้นที่มันอยู่รอบตัว คือไม่ว่าเราจะอธิบายอะไรถ้าเราใช้หลักการอัลกอริทึมเนี่ยมันก็จะง่าย หรือเวลาเราเจอกับปัญหาอะไรต่างๆ เช่นป .4 เวลาเจอปัญหาอาจจะทำการบ้านไม่ทัน ถ้าเราใช้อัลกอริทึมมาเนี่ย มันก็จะช่วยแก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้นครับผมยกตัวอย่างสมมุติว่าเราจะสอนคนคนหนึ่งให้ปิดคอมพิวเตอร์นะครับ สมมุติว่าเราบอกว่าอ้าววิธีการปิดคอมพิวเตอร์นะพอมีคนมาถามใช่ไหมครับเราบอกเขาไปว่านักเรียนออกจากโปรแกรมให้หมดแล้วจึงกดปุ่ม power ที่มุมล่างซ้าย และเลือกไปที่หัวข้อ shutdown หลังจากนั้นรอจนคอมพิวเตอร์ปิดเสร็จถ้าเราไม่ได้ฟังเสียงเราดูแค่ข้อความเนี่ยมันก็จะเป็นข้อความที่ไม่ค่อยน่าอ่านใช่ไหมครับแล้วบางทีมันก็งง และมันก็จะมีคำพวกที่เราไม่ค่อยเรียกว่าบางคำที่มันเยอะเกินไปออกมาเยอะ เช่น พวกคำว่าแล้วจึงเนี่ย พวกคำว่าแล้วเลือกใช่ไหมครับแค่คำว่าหลังจากนั้นเนี่ยไอ้คำพวกนี้มันจะทำให้ประโยคมันยาวขึ้นถูกต้องไหมครับ ถ้าเราจะอธิบายอะไรที่มันยาวๆเนี่ยไอ้คำพวกนี้ถ้ามันยิ่งมีเยอะมันก็จะยิ่งยาวเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นอัลกอริทึมมันจะเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ สมมุติว่าเราจะอธิบายคนคนหนึ่งว่าปิดคอมพิวเตอร์ยังไงให้เป็นอัลกอริทึมแค่นี้เองครับ ลักษณะเหมือนเมื่อกี้เลยครับ ปิดได้เหมือนกันวิธีเดียวกัน แต่สั้นกว่าและอ่านง่ายกว่าครับเราก็บอกว่าหนึ่งนะ ออกจากโปรแกรมให้หมดคนก็กดออกสองนะ กดปุ่ม power คนก็กดปุ่ม power ไปปุ๊บ มันก็จะมีคำว่า start shutdown restart อะไรแบบนี้แล้วให้เราเลือกคำว่า shutdown นะ พอกดไปรอจนคอมพิวเตอร์ปิดแค่นั้นเองครับ เห็นไหมครับว่ามันง่าย อันนี้มันอาจจะง่ายๆ เราไปดูอีกอันหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะทำให้ดูปุ่ม power เป็นยังไงนี่เป็นแบบนี้ครับ สีน้ำเงินน้ำเงินลองทำดูมาเราลองทำดูทำไปพร้อมกันก่อน วิธีการรีดเสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตก็คือเสื้อที่มีกระดุมถูกต้องไหมครับใครเห็นบางคนคุณพ่อบางทีแบบไปออกงานหรือว่าพี่หรือว่าเราเองก็ตามที่แบบออกงานทางการหน่อยก็จะใส่ชุดแบบนี้ใช่ไหมครับเสื้อเชิ้ต ผู้หญิงก็ใส่ได้นะครับไม่จำกัดเพศ แล้วมันเป็นยังไง ขั้นแรก เวลาเรารีดเสื้อเชิ้ตเนี่ยขั้นแรกรีดปกเสื้อก่อนแล้วจึงรีดปลายแขนเสื้อเมื่อเสร็จแล้วให้รีดด้านหน้าของเสื้อต่อด้วยด้านหลังโดยที่เริ่มจากไหล่ของเสื้อก่อนเมื่อรีดเสร็จแล้ว จึงรีดแขนเสื้อเป็นขั้นตอนสุดท้าย นี่พอเราฟังนี้เรางงแล้วภาพไม่ออกถูกต้องไหมครับ ถ้าเราเป็นคนเพิ่งรีดผ้าครั้งแรกนี่เราก็จะงงเลยครับ แค่เปิดเตารีดยังยากเลยใช่ไหมแล้วมาเจอขั้นตอนการรีดแบบนี้มันก็จะยากแต่ถ้าเราเปลี่ยนให้มันเป็นอัลกอริทึม เราก็หยิบเสื้อเชิ้ตมาเปิดเตารีดพร้อมเขาบอก1รีดปกเสื้อเชิ้ตเราก็รีดปกก่อน พอรีดปกเสร็จปุ๊บ2รีดปลายแขนเสื้อเชิ้ตเราก็รีดปลายแขน3รีดด้านหน้าเสื้อเชิ้ต เราก็รีดด้านหน้า4รีดไหล่ด้านหลังของเสื้อเชิ้ตไหล่ที่มันเป็นมันจะมีเหมือนเป็น สี่เหลี่ยม คางหมูคล้ายๆแบบนั้นเราก็รีดไป5รีดด้านหลังเสื้อเชิ้ต6รีดแขนเสื้อเชิ้ต เห็นไหมครับ6ขั้นตอนพิมพ์สั้นๆง่ายๆเวลาเราบอกใครก็จะง่ายใช่ไหมครับเราสมมุติเราไปสอนคนอื่นก็ได้ ทำตามนะ1รีดปกเสื้อก่อน เขาก็รีดเสร็จหลังจากนั้นหยิบรีดปลายแขนเสื้อ เห็นไหมครับมันก็จะดูง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้คือประโยชน์ของอัลกอริทึมซึ่งมันอยู่ทั่วไปนะครับเราจะสร้างให้วิธีการอะไรเป็นอัลกอริทึมก็ได้โอเคไหมเดี๋ยวการบ้านเนี่ย จะมีวันนี้มีแต่ว่าก็เป็นการบ้านง่ายๆเหมือนเดิมวิชานี้ไม่เคยมีการบ้านยากเลยครับผมโอเคนะครับ ครับก็ ส่วนของการบ้านนะครับก็ป.3 ให้นักเรียนตอบคำถามใน Google Form ให้ถูกต้องเหมือนเดิมเข้าไปดูนะครับว่ามีคำถามอะไร ไม่ยากครับมีประมาณ2ข้อก็ลองตอบให้ถูกครับเป็นคำถามแบบเลือกตอบนะครับคราวนี้ไม่ต้องพิมพ์แต่ว่าให้เลือกตอบครับผมส่วนป.4 ก็เข้าไปสร้างอัลกอริทึมอะไรก็ได้ที่อยู่รอบตัวเราเช่นวิธีการเข้าเกม Free Fire เราก็บอกซิว่ามันต้องเข้ายังไงนะเปิดโทรศัพท์ ใช่ไหมแล้วกดแอปตรงนี้แล้วถ้าเราจะเข้าเล่นต้องกดอะไร หรือว่าการอัพวิดีโอลงในแอป TikTok YouTube อะไรก็ได้ที่เราเคยเล่นนะครับอะไรก็ได้รอบตัวเราบ้านใครขายอาหารก็อัลกอริทึมการทำอาหาร ในสิ่งที่เราทำได้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับก็เหมือนเดิมครับเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ